ว่าอยู่ก็หุงข้าวอ่ะงงงหุง
มาจ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสีสันวันดีอีกคือเก่ามื้อนี้มื้อเงินออกอีกแล้ว ก่อนอื่นก็ไปรับลูกอืมมื้อนี้ศูนย์มื้อนี้มีอารมณ์ศูนย์อารมณ์ค้างรับลูกเบิ่งสิพากันไปไสเบิ่งพี่น้องสองแม่ลูกนี่มันหนีเที่ยวลูกก็ดีใจค่ะลีติลีติลีติลีหางนี่ว่ามันแมงก็ดีจักมันยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องคลิปนี้มีศูนย์ศูนย์ศูนย์คันบ่มีอิหยังติดไม้ติดมือมานี่เป็นศูนย์ศูนย์ <laughs> ก่อนอื่นนะก็สิพาลูกมาเติมน้ำมัน
เราจะมาเติมน้ำมันเหรอคะ เราไปกิน เค เอฟ ซี กันไหมอ่ะ น้าแตงเห่าเขาทำไม
มีเหมือนกันป้ามีเหมือนกันมีตัวหนึ่งเออน่ารักป้าก็มีความเดิน ป้ามีเออ ชอบเวลาป้าเลิกงานไปนะ ชอบ ทำให้เราคิดถึงเขา ขอบคุณค่ะ
เติมน้ำมันเรียบร้อยเฮาเขาเด้รุ่นนี้กัดแล้วถึงตายได้ <laughs> ตัวน้อยๆเก่งเก่งเด้ยังดีอยู่มีของฝากติดไม้ติดมือมาให้เฮาอยู่แต่ว่ากะซัวสิได้กินงอมหาเป็นชั่วโมงจักเอาไปเสี่ยงไว้ใส่จักแม่นถุงบักพริกหรือถุงซอสถุงอีหยังคือสีคือกันแดงอามตามไปน้ำกันเบิดเอาลูกว่าอยู่หุงข้าวเนาะเธอหุงข้าวเนาะเพิ่นว่าหลอกล่อแล้วก็ตีเนียนฉันลืมเด้ลืมลืมแล้วก็บ่เนียนเด้แต่ว่าวางถุงซอสไว้เห็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ว่าแล้ว นี่ เค เอฟ ซี ต้องเข้าแล้วพี่น้องเวลาผ่านไปไว้เหมือนโกหกมาฮอดแล้วก่อนสิฮอดบ้านก็แวะตลาดก่อนฮวดไปตลอดทางได้บักแตงบักฮุ่งบักมีบักมันได้เบิดให้ลูกถ่ายอยู่ในรถไม่อุ้มหรอกหนักสัตว์ลูกกูตัวน้อยๆนึงกะวันตาเหลี่ยมว่ามันแมวเป่านอนเฮ็ดตาเหลี่ยมมองๆเขาพาไปใช้กับป้ายมากมากว่าแต่ได้ขี่รถข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาอยู่แล้วจะพี่น้องก่อนสิอันนี้ก็เตรียมของเก็บของยัดใส่กระเป๋านี่ข้ามมาฟังนี่ของอยู่ฟังนี่เตรียมของยัดใส่กระเป๋าเตรียมตัวขึ้นห้องระหว่างเตรียมของนี่ก็เบิ่งหน้าตาโลดกำลังคิดแผนอันชั่วร้ายไว้อยู่ นี่อยู่ในหัวนี่ล่ะอยู่ในหัวนี่ล่ะเพิ่นว่าเข่งขรึมขนาดโอ้ยสัวหลอกกันหาจนวินยักไปเสี่ยงไว้เสียเสี่ยงดีเพราะปานเสี่ยงเงินล่ะพี่น้องเสี่ยงเงินเฮานี่เสี่ยงจนลืมข่อยละเงืดเสี่ยงจนหาบ่เห็นมื้อเจ้าเสือข่อยบ่ <laughs> เอาฉันมีเงินบ่ว่าซั่นแต่จะพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้าขึ้นห้องแล้วรอคุณนายกลับมารับประทานแฮมเบอร์เกอร์อันเบอร์เรออุ้ยลูกก็แหวลงง่ายง่ายมื้อนี้ลูกปวดขี้ปวดเหนียวบ่ปล่อยลูกลงเหนียวจักเที่ยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาติดตามชมตอนจบนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ไหนไม่ได้หุงข้าว
ลืม ลืม ฉันลืม หาอะไร
มีอะไรกินป่ะ
ไม่มี
มันมีซอส เค เอฟ ซี
หาอะไร ยังไงผมล่ะ หาอะไรตามบอกป้าชี้ อยู่ตรงไหน บาปมัน
ไปไหน
อะไรไม่ได้ซื้อ ก็ไปดีหลัง
ไปไหน
จมูกดีไม่ใช่เหรอ อ่ะเปิดประตูเปิดประตูอันนั้น ตู้กับข้าวเห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง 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 อ่ะดีๆ เห็นหรือยัง
โอ้ยว่ามันถุงซอส
ซื้ออะไรมาฝาก
เบอร์เกอร์
เป็นยังไงอะ
เบอร์เลยว้าว
อืม
ซอสตัว
อันนี้หาไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะอันใหญ่มากค่ะ
แล้วสิเครียดแล้วก็ไม่ได้กิน
ทางทานแล้ว
ทิ้งซอสให้กูดูอีก
ไม่เนียนเลยเนาะ
ซอสเป็นต่างหน้าเนาะ
ไม่ได้เก็บอืม ต้องให้กัดคำเดียวตัวเองกัดสองคำไหนดูซิโซน่าหน่อย
ตัวหน้าคนหน้าของ
อร่อยไหม เช็ดมือแล้ว ทำทำเป็นวายๆทำเป็นว่าพอใจใช่ไหม ใช่บอ ทำไหม
วายวุ้หุงเขาอ่ะ
ตอนแรกว่าจะซื้อไปส่งอยู่โรงงานแล้วขี้เกียจรถติดเช่นมาตรงนี้ก็รถติดจน
ทำไมไม่เอาไปส่ง
เซอร์ไพรส์ ให้เซอร์ คำเนี้ย อืม ไหนดูหน้าอีกรอบนึง โอ้พอเห็น ไป บ๊ายบาย